สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ Remote Desktop นะครับ กรณีถ้าเพื่อนๆพบปัญหาในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ เราต้องการให้ผู้อื่นหรือว่า ไอ ที เนี่ยรีโมทเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เราหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีหลายแอปนะครับ วันนี้เราจะแนะนำ Teamviewer นะครับ เราก็เข้าที่ Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge หรือว่า Safari นะครับ พิมพ์ Teamviewer นะครับ T E A M V I E W E R นะครับ Teamviewer แล้วก็สังเกตนะครับ ต้องเป็นเว็บไซต์ของเขานะครับ คลิกเข้าไปครับผม ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มที่เราใช้นะครับ กรณีถ้าเราใช้ Mac นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ Mac กดดาวน์โหลดนะครับ คราวนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็แตะเพื่อติดตั้งได้เลยครับ ต่อไปเป็น install นะครับ ดับเบิลคลิกครับ Open ครับ ครับ แล้วก็มาติ๊ก ยอมรับเงื่อนไขนะครับ กด continue ครับ continue ครับ install ตรงนี้ก็ใส่รหัสของเครื่องนะครับ รหัสในการปลดล็อกเครื่อง Mac หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ แล้วก็ install โอเค เสร็จแล้วครับ ครับ ตรงนี้เราก็ลบตัวที่เราติดตั้งออกไปเลย จะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งหลักๆ จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วน allow remote control นะครับ ก็คือส่วนที่เราจะส่งให้ผู้อื่นเนี่ยเข้ามารีโมทหาเรานะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้ประกอบไปด้วย ยู ไอ ดี ตัวนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ จะอยู่ที่เครื่องเรา ส่วน password เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราปิดแอปพลิเคชันเปิดใหม่มันก็จะเปลี่ยนครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนที่เราจะรีโมทไปหาเครื่องเครื่องคนอื่นนะครับ ซึ่งตรง Partner ไอ ดี ตรงนี้เนี่ย ก็คือเป็นการกรอกตรง ไอ ดี ตรงนี้แหละครับ เราก็จะกรอกเข้าไป พอหลังจากกด Connect ปุ๊บ เขาก็จะถามรหัสผ่านของเพื่อนเราที่เราจะจอยเข้าไปนะครับ เราก็ใส่แล้วกด มันก็จะสามารถเข้าไปควบคุมเครื่องเขาได้ครับ ครับ ในฝั่งที่รอการแก้ปัญหานะครับ สนใจแค่สองอันนี้พอ สองอันนี้ส่งไปให้เขานะครับ จะเป็นทาง ไลน์ หรือทางอะไรก็ได้ เพียงเท่านี้ครับ เขาก็จะสามารถจอยเข้ามาหาเราได้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ